มือถือปุ่ม power เสียไม่สามารถปิดเปิดเครื่องได้ อัปเดตล่าสุด สองพันยี่สิบห้า วิธีการทำเป็นอย่างไรก่อนอื่นผมฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราเอาไว้ แล้วเราไปทำพร้อมๆกันครับ สวัสดีครับ ผมนนท์นันทวัฒน์ที่ J9 Channel สำหรับใครที่เจอปัญหาปุ่ม power หรือว่าปุ่มเปิดปิดเครื่องเสียนะครับ ไม่สามารถจะเปิดเครื่องได้ ถ้าหากเป็นมือถือรุ่นใหม่ๆนะครับ เพียงแค่เราเนี่ยนำสายชาร์จเสียบชาร์จเข้าไปครับ ตัวเครื่องเนี่ยก็จะถูกเปิดขึ้นมาอัตโนมัติเลยครับ แต่ถ้าเป็นมือถือรุ่นเก่าๆนะครับผมเมื่อเรานำสายชาร์จไปชาร์จเนี่ยก็จะขึ้นสถานะการชาร์จครับ แต่ไม่สามารถที่จะเปิดเครื่องขึ้นมาได้แบบนี้นั่นเองครับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมครับ นั่นก็คือสายชาร์จที่ตรงรุ่นกับมือถือของเพื่อนๆนะครับ วิธีการครับให้เราเนี่ยกดปุ่มเพิ่มเสียงหรือลดเสียงตรงนี้ขึ้นอยู่กับมือถือแต่ละรุ่นนะครับ ใช้ไม่เหมือนกัน ให้เพื่อนๆทดลองดูนะครับว่าถ้าหากเพื่อนๆคนไหนใช้ปุ่มเพิ่มเสียงแล้ว เปิดเครื่องไม่ติดก็ให้ใช้เป็นปุ่มลดเสียงครับ วิธีการทำครับ เครื่องนี้นะครับเราเนี่ยจะต้องใช้ปุ่มเพิ่มเสียงครับ ให้เราครับกดค้างตรงปุ่มเพิ่มเสียงค้างไว้ครับ และนำสายชาร์จของเราเสียบชาร์จขึ้นมาครับก็จะเข้าสู่หน้าต่างของการรีสตาร์ทเครื่องตรงนี้นั่นเองครับ ให้เราครับทำการกด reboot เครื่องได้เลยครับ หรือบางเครื่องนะครับจะขึ้นว่า restart นั่นเองครับ ให้เรากด restart ตรงนี้ครับ ตัวเครื่องเนี่ยก็จะทำการปิดเปิดเครื่องใหม่ขึ้นมานั่นเองครับ ซึ่งวิธีนี้เป็นเพียงแค่การปิดเครื่องแล้วก็เปิดเครื่องขึ้นมาใหม่ครับ ข้อมูลที่อยู่ในเครื่องจะไม่หายครับ ยังคงใช้งานได้ตามปกติอยู่นั่นเอง เพื่อนๆลองทำดูครับ ติดขัดขั้นตอนไหนก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ แต่เหมือนที่ผมบอกเลยครับว่าถ้าเครื่องไหนที่ใช้ปุ่มเพิ่มเสียงแล้วไม่สามารถเข้าสู่หน้าต่างของการรีสตาร์ทเครื่องได้ครับ ให้เราทำการกดปุ่มลดเสียงค้างไว้ และนำสายชาร์จเสียบเข้าไปครับ ก็สามารถอยากเข้าสู่หน้าต่างของการ reboot หรือว่ารีสตาร์ทเครื่องได้นั่นเองครับ ความรู้และ trick ดีๆมีอยู่เยอะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะได้มือถือสักเครื่องหนึ่ง แนะนำตรงมาที่ J nine ทุกสาขา หรือสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ที่ Line at J nine Phone Facebook J nine Phone เรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศ วันนี้ผมนนท์นันทวัฒน์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ